วันนี้นะครับเรามี
แต่วันนี้เราไม่ใช่เรื่องนี้นะ
นัดถ่ายงานที่คาเฟ่แมวปกติเราเป็นเสือนะ วันนี้ขอเป็นแมวสักวันหนึ่ง
เขาบอกว่าเสือเนี่ยจะไม่กินเหยื่อตัวเดียวกันใช่ไหม
เหรอ ไม่รู้เนี่ยท่าที่แท้จริง
ชาติที่แท้ทรู
ที่แท้ทรูอ่ะ อมหัวได้ไหม ตัวนี้พันอะไรครับ นี่น่าประมาณ 1,200 เป็นไงบ้างครับวันนี้
happy ครับ
happy
ชอบน้องแมวครับ
เหรอแล้วไหนบอกว่าชอบหนูไง
ชอบหนูด้วยครับ ชอบหนูมากกว่าแมว
แต่แล้วคือ
จริง ๆแล้วอะเราเป็นคนมีสาระ
อ่ะฮะ
แต่ว่าเราไม่ค่อยแสดงออกนั่นเอง
อ๋อก็คือถ้าเรามีสาระนี่คือมันเป็นการแสดงของเรา
เออ ใช่
สาระไม่มีหน้าตาดีไปวันๆ
นี่
เอาเข้าไปเอาเข้าไป
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ KON
Channel
Channel วันนี้นะครับเป็นวันหยุดของเราหยุดของผมแล้วก็หยุดของบางวาฟี่นะช่วงนี้เป็นไงบ้างครับสนามบิน
เงียบครับ โอ้โห
อ้าวโห
สัก
อ่ะมาต่อเมื่อกี้สายข่าวนะเป็นไงบ้างครับตอนนี้ที่สนามบิน
เงียบครับ เงียบเงียบเงียบกว่าป่าช้าอีก
เยอะกว่าคือเป็นช่วงที่วิกฤตช่วงที่โรคระบาดนะ
ขนาดนั้นเลยอะ อย่างแรงเพราะว่าต้องปฏิเสธไม่ได้ว่า
อย่างแรงมาก
วงการการบินนะ
มันกระทบหมดแหละ
ได้รับ เต็มๆเพราะว่าเกี่ยวเรื่องคนเดินทางเรื่องนักท่องเที่ยวเรื่องอะไรเงี้ย ช่วงนี้ก็เลยเงียบเป็นพิเศษ
แต่ไม่เป็นไรวันนี้นะครับเรามี
แต่วันนี้เราไม่ใช่เรื่องนี้นะ
นัดถ่ายงานที่คาเฟ่แมวเรามีทีมงานของเราอีก 2-3 คนที่จะไปเจอกันที่ร้าน
มีคนไปไม่รอ
มีคนไปไม่รออีก
เราต้องตามไปมีคนไป
ดูสิไปไม่รอ
ดูสิ นัดกันด้วยนัดด้วยกันแท้ๆ
ใช่
ไปก่อนไม่รอ
นั่นน่ะสิบอกว่ามีงานที่ไหนได้หนีชิ่งไปก่อนเลย
โทรมาอีกทีบอกถึง่แล้วถึงแล้วอยู่ไหน
แม โทรมาอีกทีก็ถึงแล้วโทรมาละ
อยู่ไหน
ก็บอกอ
ถามว่าอยู่ที่ไหน
ยู่ในใจไงล่ะ
อ๋อเหรอนี่โทรหาวาฟีแล้วฟุตกรพูดทำไมเนี่ยฮะ
อยู่ระหว่างทาง
โทรหาวาฟีไม่ได้โทรหาฟุตกร
นี่อยู่แยกพัฒนาการครับ
แล้วอยู่ไหนเนี่ย
โอเคโอเค ตอนนี้มันตรงนี้มันอยู่ที่ตลาดรถไฟเลยนะซอยเดียวกับตลาดรถไฟเลย
ซอยเดียวกันเลยใช่ไหม
โอเคเข้าไปรอก่อน
นะใช่เข้ามาได้เลยอยู่ นี่แหละ
ไป
แล้วนี่ถึงร้านแล้ว
โอเค
ทำความรู้จักกับหมาก่อนเอ้ย
โอเคโอเค ฮะ
ป่า
โอเคโอเคโอเคอะไรก็ไปละ
ซาลามเดี๋ยวเจอกันที่ร้านว่าเราไปดูแมวกันว่าช่วงนี้ปกติเราเป็นเสือใช่ไหม ปกติเราเป็นเสือแต่วันนี้เราเป็นแมวพอดีว่ามี2-3 วันนี้แล้วเนี่ยผม ลงอินสตาแกรม
อืม
ว่าอยากจะให้เราทำเกี่ยวกับอะไรบ้าง มีหลายคนบอกว่าให้แนะนำแล้วก็ให้ไปถ่ายร้านคาเฟ่แมว
เอาเหรอ
แล้ววันนี้เนี่ยผมก็เลยจัดให้นะครับปกติเราเป็นเสือนะแต่วันนี้เนี่ยขอเป็นแมวสักวันหนึ่ง
เขาบอกว่าเสือเนี่ยจะไม่กินเหยื่อตัวเดียวกันใช่ไหม
เหรอ
อืม
ไม่รู้ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีแมวอะไรบ้างนะครับส่วนตัวเราก็ชอบแมวอยู่แล้วนะ
อ๋อ
เพราะว่านิสัยเราก็แมวที่จริงอะแต่ว่าที่ทุกคนเห็น
อ่า ทาสแมวอยู่แล้วเรา
ทุกคนเห็นที่เป็นเสือนะมันคือการแสดง นะที่จริงเราก็เป็นแมวนะครับทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะ
อืม
โอเคมาเจอกันที่ร้านเลยนะฮะอีก 2-3 คนน่าจะอยู่เขาน่าจะอิ่มแล้วล่ะ
อืมเขาน่าจะเล่นจนแมว
เราจะ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านครับผม
แมวเมา
เจ้าพ่อแมวเป็นไงบ้างครับเจ้าแมว
ชอบครับตื่นเต้นครับ
ชอบเหรอ
เฮ้ยสรุปเขาให้อุ้มไหมพี่
ไม่รู้ดิ ชอบแมวแล้วชอบหนู
อุ้ยชอบถ้า แมวชอบแต่ชอบหนูมากกว่า
เอ้ย
อุ้ยไม่ได้แล้วเมื่อกี้เพิ่งบอกว่าเป็นแมวไม่ได้เป็นเสือ
ไปเถอะ
ไปนั่งที่อื่นไปนั่งที่อื่นไปนั่งที่อื่นนะตรงนี้ห้ามนั่ง เขาจองแล้ว
ไม่มีที่นั่งเหรอ
นี่เราทำแล้วหนึ่งข้อ
ทำไมมาถึงก่อนเนี่ย
มาถึงก่อนไงมาก่อนหน้านี้แล้ว
ฮะ
มาหาน้องมาหาน้อง
มาหาน้องอ่ะน้องชื่ออะไรอ่ะ
อยู่นู่นอยู่นู่นอันนี้คือแบบทาส
ทาสแมวอันนี้ก็ทาส
อันนี้ก็ทาสแมว ทุกคน
อะไร อะไร เอาดีๆ
ไม่ให้จุดยืนในสังคมเลยอ่ะ
แบบน้องแบบน้องฟินมาก ฟินมากทาสที่แท้ทรู
เนาะจ้าจ้าจ้า เนี่ยท่าที่แท้จริง
ทาสที่แท้ทรูคือคนนี้แหละ
ที่แท้ทรูอ่ะที่ อมหัวได้ไหม
ไปกลับบ้าน
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
เฮ้ยเล่นกับกูหน่อยสิวะ
ดูดิ ชวนมาคุยด้วยกันนะมันไม่คุยแล้วกับเราคุยกับแมว เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างคุยกับกล้องเลยดิ
ถามชื่ออะไรมันไม่ตอบ
เอาไม่สนใจเออสนใจสนใจสนใจชี้ด้วยชี้ด้วยชี้ด้วย
ดูดิ
เราจะกินอันไหนเอาอันนี้เอาอันนี้
น้องบอกเคยกินหมดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ ทักทายหน่อยครับ ทักทายหน่อยเร็ว
เออใช่ที่
ฮัลโหลนี่ออกกล้องออกกล้องด้วยเนี่ย
น่าดูงู
ฮัลโหล
หมูมือมันหล่น
ฮัลโหล
คุณนี่เป็นแผลอันนี้เร็ว เป็น
เลี้ยงแมวไหมฮะ
เลี้ยง แต่แมวที่บ้านหยิ่งมาก <laughs> บอกเลยแมวที่บ้านเหมือนเราไม่ได้เลี้ยงมันนะ
อัลโหล
อ้อนจังเลย
ดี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 
อ้อน เออน้องหิวใช่ไหมลูกหนูพูดสิ
ดูตัวนี้ แฮ่
เขาห้ามพี่
สวัสดีครับ
ว่าหนู
สวัสดีครับ
ไปหาทาสกันไป
ชื่ออะไรครับ
หาทาสหาทาส
ชื่ออะไรครับ คุยหน่อยเป็นไงความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ผมมา
อยากมานานอยากมานาน
คุยกับแมวครับ
รู้สึกเป็นทาส
ไม่คุยกับแมว
ก็คือยังไง
อยากมานานอยากมานาน อันนี้ก็ทานเหมือนกันเป็นไงบ้างวันนี้
ตอนนี้พาทาสมาหาแมว
ปีน
อยากจะบอกว่าเป็นทาสทั้งแก๊ง
อันนี้ทาสแมวตัวจริงนะ ทาสแมวตัวจริงเลยวันนี้นะ
เห็นหน้าคนขวดแบบนี้ เจอแมวด้วยน้องน่ารักทันทีเลย
ตัวเสือแต่ชอบแมว นี่แมวมันยิ้มได้เลยนะ
ทำไงทำไง
วันหยุดของนางนะ งง
อมหัวเลย
กินหัวแมวกินหัวแมว
ตัวนี้หัวโตดูดิ
อ๋อ
ตัวนี้พันธุ์อะไรอ่ะเนี่ย
นี่น่าประมาณ1,200
ได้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 
ได้ไหม
ได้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 
ดูดิ ฮัลโหล อันนี้เจ้าถิ่นเลยนะฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
หนูบอกว่าหนูเครียดใช่ไหม
อ่านข่าวใช่ไหมช่วงนี้
หนูก็เลยเครียดใช่ไหมลูก
เอาสัมภาษณ์แถลงข่าวซะหน่อย
ที่แบบหนูเครียดใช่ไหมลูกนะหนูเลยเครียดขนาดนี้
คิดยังไงกับการเมืองไทยในปัจจุบันครับ
เรื่องอื่นขอเรื่องอื่นขอเรื่องอื่นขอเรื่องอื่นได้ไหมเรื่องนี้ไม่ไหวละหนูทำไมหนูเครียดลูกนะ
เอาเนี่ย
นี่สายแดกอยู่แล้วสายแดกอยู่แล้ว อันนี้ก็แดก อันนี้แดกไหมฮะ
ว่าที่
ว่าที่แดก อันนี้ล่ะ
อะไรอะ
อันนี้ทาสแมว
อันนี้ทานแมว
เจอแมวแล้วไม่สนใจอย่างอื่นแล้ว
นั่นรู้สึกยังไงบ้างครับเจอแมวแล้ว
แพ้ขนแมวแต่ว่าก็
ฮะ แพ้คนแมว แล้วเป็นไงบ้างครับ
อยู่ด้วยกันได้ไม่เป็นไร
กัดกันได้ มีอะไรอยากจะบอกแมวบ้างครับ
บอกแมวที่บ้านว่า
ว่า
มันหยิ่งมาก เลี้ยงมันเหมือนมันแบบไม่ใช่สัตว์เลี้ยงกูอะ เหมือนมันเลี้ยงกูอยู่อะ จริง
กูเป็นทาสมันเลย
เออแมวก็หยิ่งเลยแมวที่บ้าน
ต้อง โอเคนะครับ วันนี้วันสำหรับวันหยุดของเราในวันนี้นะครับ ก็เราไปที่คาเฟ่แมว เราก็ได้พาเขาเรียกว่าอะไรทาส
ท่าที่แท้ทรู
ที่แท้ทรู
ท่าที่แท้ทรูอยู่ตรงนี้แล้ว
เป็นไงบ้างครับ
เสียอาการมาก
นี่เมื่อกี้เนี่ยเอาโควิดมาจากแมวมาหรือเปล่า
เอ้ยยัง
เป็นไงบ้างครับวันนี้
happy ครับ
happy
ชอบน้องแมวครับ
เหรอแล้วไหนบอกว่าชอบหนูไง
แมวครับ
ชอบหนูด้วยครับ ชอบหนูมากกว่าแมว
มาคาเฟ่แมวแต่ว่ายังเป็นเสือยังไม่ออกจากร่างเลยนะฮะ
พาเสือมาคาเฟ่แมวแล้วก็พาหมูมาคาเฟ่แมวด้วย
พาช้างมาด้วย
ฮิปโปฮิปโป
ฮิปโม โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็
มานี้แหละ
ประมาณนี้แหละนะ
คือจริงๆแล้ววันหยุดก็จะชิวๆไม่ได้ทำอะไรไม่ค่อยได้ไปไหนมากนะ
อะไรที่มันไร้สาระเนี่ยเราส่วนใหญ่เราจะทำไป
ถูกนะ
อะไรที่มันแบบเป็นสาระอะไรเงี้ยเราจะไม่ค่อยไปเท่าไหร่
เรา มีบ้างแต่ว่าแสดงออกน้อย
นี่แต่ส่วนใหญ่แล้วคือ
จริงๆแล้วเราเป็นคนมีสาระ
อ่ะฮะ
แต่ว่าเราไม่ค่อยแสดงออกนั่นเอง
อ๋อก็คือถ้าเรามีสาระนี่คือมันเป็นการแสดงของเรา
เออ ใช่
สาระไม่มีหน้าตาดีไปวัน
นี่
เอาเข้าไปมีอะไรเล่น
โอเค
มีอะไรอีกไหม
มามีอะไรเล่นมา
มีอะไรไหม
มีอะไรเล่นมาอีก
เอางี้ถ้ารอบหน้าคนไหนคนที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่นะครับ
เออ
ก็อยากจะให้เราพาไปไหนเม้นได้เลยนะครับ
ไปคอมเมนต์
ใต้คอมเมนต์เนี่ย เม้นมาได้เลยว่าจะให้ไปไหนแต่วันนี้เนี่ยเราก็มา
มา
คาเฟ่แมวนะครับ เพราะว่าเราก็ได้มีคนมาบอกเสนอ
กี่คนกี่คนกี่คน
อยากจะให้เราพาไป
กี่คน
คาเฟ่แมว
คนที่เสนอกี่คน
เออแต่ว่าถามมาตั้งแต่อยู่ที่คาเฟ่แล้วกี่คน
ก็เยอะ
อ๋อแต่ว่าคนที่มีน้ำหนักเนี่ยมีไม่กี่คนหรอกใช่ไหม
แล้วก็เอาเสียงส่วนใหญ่ ไม่ใช่
อ๋อ
ก็ทุกคนแหละส่วนใหญ่แล้วก็จะเอาน้ำหนักที่แบบส่วนใหญ่เขาจะให้เราพาไปเนี่ย
แล้วเราหนักเท่าไหร่
นะ อันนี้เป็นอันนี้ความลับความลับความลับความโอเคครับ
เอาความลับ
จะฝากอะไรไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งมีทุกปุ่มมากดเข้าไปเถอะนะ
ก่อน มีทั้งเพจตอนนี้มีทั้งเพจทั้ง YouTube นะครับ
กดเข้าไปกดเข้าไป
KON Channel นะ KON นะครับ ไม่ใช่ KORN นะ
กอง
KON
Channel
ไม่ใช่ NG ไม่ใช่ KON Channel
กอง Channel
นะครับ ก็สำหรับในวิดีโอนี้ขอบคุณสำหรับที่ทุกคนที่มาดูแล้วก็อย่าลืมครับ
เดี๋ยวอย่าลืม follow IG ด้วยครับผม
ว่า
yo__s นะครับผมอย่าลืมนะห้ามลืมเป็นอันขาดเลย
อ่ะโอเค คนนี้ด้วย อ่ะใส่เข้าไป
ขายของหน่อยเร็ว
ขายของด้วยเหรอ
อ้าว
จำไม่ได้จำไอจีไม่ได้
พี่ เน่เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้เลย
เดี๋ยวขึ้นมาให้เดี๋ยวขึ้นไปให้เดี๋ยวขึ้นไปให้
ตรงนี้ตรงนี้
เน่
เฮ้ยปรากฏว่าไปขึ้นอยู่บนนี้
โอเคสำหรับผมก็
ตามนั้น
KON Channel นะครับ IG ก็ Furkon_ws แล้วเจอกันใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ จบแค่นี้นะ
จ้ะ
บ๊ายบาย
จบไม่ลงจบไม่ลงหารันเวย์ไม่เจอ
จบ โอเคจบแค่นี้
อะไรโกราว
จะลง
แหละบ๊าย
หลายรอบ
จะลงไม่ลง
บาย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 